ครับสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนานะครับ อาจารย์ชู เดินกลับมาแล้วนะครับ พอดินสมองครับอันตราย รถจมได้นะครับ พอขุดมานี่มีแต่โคลนมีแต่อะไรเลย มันอันตรายเลยอาจารย์ชูถอยทับครับ แล้วก็สายแตกด้วย ดูสิครับทีมงานจอดตามปลายยาง เดินกลับมาแล้วครับ หมอบครับหมอบ หมอบแล้ว หมอบแล้วครับ เจ้ายักษ์เขียว น้ำหนัก21 ตันเจอดินอย่างนั้นก็ ต้องถอยทับแล้วครับผม ถอยมาจอดแล้วก็สายตรงไหนแตก ก็ถอดคอยครับพรุ่งนี้ก็เอาไปอัด โอ้ โหดีใจ <laughs> ถอดสายเลยไหมหรือว่าแบบไหน
ต่อซ้ายเลย
ถอดให้มัน นั่นก่อน ไปนั่งคุยกันหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักก่อนแล้วค่อยมาถอด พรุ่งนี้ค่อยเอาไปอัด
โอ้ยายเอ้ยทำให้ก็ได้ดูดิ
ทำให้ไม่ได้หรอกแกรู้แล้วว่าทำไม่ได้หรอก
ใจอยากทำให้มันเสร็จอยู่แต่มัน
บอกแกแล้วว่าดินอย่างนี้มันทำไม่ได้หรอก ขุดมาก็เป็น บกควย <laughs>
แกมาแล้ว
เดี๋ยวให้มันนั่นก่อนสักพักหนึ่งก่อน
โอ้มันจะเย็นแล้วเนี่ย
มันเย็นจนมันจะมืดแล้ว <laughs> เราบอกว่า เพราะชายบ้านนามารถสายแตกขุดสระไม่ได้เราเขาว่างั้น
พูดจะจมด้วยจะสายเตง
สายแตกอีกโอ้นี่ถ้ารถไม่แรงเนี่ยเสร็จเลยเด้
เมื่อกี้มันวูบ
มันไหลลงเลยแหละปุ๊บเลยแหละว่าแล้ว
อุ้ยไม่ได้แล้ว เลย
ถ้ารถไม่แรงนี่ดันไม่ขึ้นนี่เสร็จเลยใช่ไหม ป่านนี้เนี่ยตูดนไปจุ่มอยู่
โอ้แต่จมนี่หมดเลยนะนี่
โอ้ ต้องไอ้นู่น ไอ้ไรต้นกระก้อเนี่ยใช่ไหมนี่
แต่จมอ่ะเสียชื่อเลย
<laughs>
ต้องติดกระบอกหรือเปล่า กระบอกติดเนี่ย
เย้ ก็มันทำไม่ได้เนาะ ทำไม่ได้จะไปฟื้นทำไมเนาะ
เอาไว้บอกสายแปด
เออ
เอาถอนนี่ถอดอัดสายแปดเลย
ไปยืนแซวตาชายหน่อย
ไปอัดร้านไหนนั่นนะ
ยืนในรถก็พังที
ร้านที่พี่อัดวันนั้นอ่ะ
อืม เอ๊ะ
หยอกหยอก
<laughs> ยอกไม่ได้ยอกออกสื่อดิ
ถ่ายส่งเจ้านายเหรอครับ ถ่ายรูปส่งเจ้านาย
ถ่ายวิดีโอส่งเจ้านายหน่อย
นี่ ที่พี่หาอยู่นี่อยู่ในลังสีส้มหมดเลย
ไหนสายไหนมันแตกแล้ว โอ้
นี่นะเป็นสายถอดง่าย
เคยธรรมดาซะที่ไหนนู่นน่ะมันไปยากอยู่ไอ้ข้างในนั่นดีนะ
เฮ้ย
อะไร
อะไรดังปุ๊บ
อ๋อมันอย่างนั้นแหละมันตัด
มันตัด ไม่ต้องพูด
โอ้
ทำอย่างกับเคยขับรถรุ่นนี้เนาะ
สายแตกครับ
สายแตกครับ
สาย อันนี้ก็เหมือนกันนี่ใช่ไหมซึมซึมเริ่มซึมซึมแล้วนี่ อู้ดูไอ้สายไอ้หัวใจนั่นสิดูอ่ะ
อันนี้อยู่ตรงไหนนี่
ไหนนี่
นี่ถอดอันนี้ด้วย
นู่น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 
ถอดแผ่นนี้ด้วย
ต้องถอดแผ่นน็อต4ตัว
วางกันได้ช่วยหรอวะก็เลยจะ
มันเต้น
เขาเส้นแต่ตรงเนี้ยแต่
คนละเจ้าไงไม่ใช่เจ้าเดียวกันที่จะมาให้คอเส้น
แกบอกแกไอรถจะจมเมื่อกี้แกบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อของมาเส้นก่อน
<laughs>
อาจจะจมแล้วจะเส้นทำไมผมคนนี้แล้วเนาะ ว่าโอ้
เอ้าทำไมไม่ให้เขาซื้อมาเหรอ เออมาซื้อมาเดี๋ยวผมจะเส้น
ไม่ละเอียดจริง แต่ ผัวเขาบอกว่าขุดไปเลยขุดยังไงก็ได้ ไอเราก็ช่วยแกอยู่เนาะพยายามเห็นใจอยู่
นั่นแหละมันขุดไม่ได้
ก็บอกว่าใช่มันขุดไม่ได้แล้ว ดินมันสไลด์ลง
เออ
ไออีกข้างหนึ่งก็จะจมนะไม่ใช่ว่ามันไม่จม
จมมันไอ้ฝั่งนู้นอ่ะไปจม ตัวเพราะ
แต่ดินแข็งอ่ะมันอยู่ประมาณมิดหัวไง
นั่นแหละ แกก็จะชี้ไปแล้วไฟสระฝั่งนู้นทำไมเขาขุดได้ชี้ไปสระอีกลุงหนึ่งเนี่ยเพราะไอ้สระฝั่งนู้นเขาขุดถึงน้ำมันซึมมาอยู่ฝั่งนี้มันขุดไม่ได้
ไม่เขาไอ้นี่เขาขุดร่องไว้แล้วไงแล้วเราไปเปิดอ่ะ
เออ ใช่
แล้วเราจะทำได้นี่
เออ
ต่อให้เทวดามากู ถ้ามีไม้มีอะไรเอ้า
นั่นแหละ
สู้ทำให้เสร็จเลย
โอ้เห็นแต่ตาโคลนขึ้นมานั่นแหละ
เออ จมมาก็ไม่คุ้มไง
เดี๋ยว เห็น หรือก็นั่นแหละ เห็นแกตักมีแต่โคลนมาเราก็รู้แล้วว่ามันขุดไม่ได้
นี่ เนาะ
นั่นแหละ
ใครก็รู้
นั่นแหละว่าขุดไม่ได้หรอก
รับปรมาจารย์แล้ว
เอาจริงๆก็ว่ามันขุดไม่ได้ก็บอกแกแล้วบอกว่ามันขุดไม่ได้
เนาะ
แกก็ว่า ขุดไปเลยขุดไปเลยเออ
แกนึกว่ามันจะอันนั้นได้
นั่นแหละ
แต่นี่มันไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ
ยังไงก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
พอเห็นว่าไม่ได้ทีเนี้ยถึงยอมไง
เดี๋ยว
อืม เออ
เอากันเลย น่าพออาเดิมกระเตรียกับพอเดิมกระเตรียตรงนั้น
ก็ถอดสายครับ
โอ้ยอะไรมาตูด
เออถ้ามีกุญแจเลื่อนนะถอดถอด ได้อยู่
ได้
เออกุญแจเลื่อน
ครับป๋า จะถอดอันไหนก่อนดี
ถอดฝั่งนี้
ฝั่งไหนก่อน
นู่นแล้วก็ไอ้น็อตเบอร์นั่นด้วยเบอร์17มั้งนั่น ประกับเบอร์17อ่ะ
ครับ เดี๋ยวเอาสายก่อนเนาะ
นั่นแหละ
ครับมันถอดไม่ยากหรอก
นั่นแหละสาย
ได้สายก่อนสายตัวนี้
ตัวที่สอง ครับนั่นแหละตัวข้างล่างนั่นแหละ
โอ้ยเจ้าคือไปอยู่ตามแท้
เฮ้ยอยู่ตามมันก็ทอดข้างบนก่อนแหละเนาะ
มันฮ้อน <laughs> มัน
<laughs>
เอาถอดไป
ถอดข้างบนก่อนแล้วก็ถอดข้างล่าง ถอดข้างบนก่อน
ตัวไหน
นี่ก็ถอดได้ข้างบนในตัวที่หนึ่งอ่ะเฮ้ยนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ไหน
นี่ไอ้ตัวที่หนึ่งน่ะนะ นั่นแหละถอดตัวนั่นแหละก่อนแล้วก็ถึงไปหมุนข้างล่าง
ถอดตัวข้างล่างเลยก่อนถึงไปหมุนข้างบน
<laughs>
สายอะไรเยอะแยะตัดทิ้งแล้ว
แต่ไหนมันเกะกะถอดเลย ถอดแล้วก็ใส่ห้ามถูกด้วย
ไม่ถอดเยอะหรอกเดี๋ยวเพี้ยน
<laughs> เดี๋ยวเพี้ยนเนี่ย
สั่งจากบริษัทอาระด้วย
<laughs> เอาไอ้กดไอ้นี่ลมออกก่อนเหลาเนี่ย นี่กดเลย กดแช่ไว้เลยเนี่ย หมดแล้ว
มันหมดตั้งนานแล้วตั้งแต่ก้อยแรกแล้ว
<laughs> ครับเดี๋ยวถอดสายก่อนนะครับขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม